สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับกันยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับ รายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศ เพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณ วันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเลยครับ จันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณผ่าน สี่ แพลตฟอร์มครับ ช่องทางแรกเป็นสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศ ช่องทางที่สองเป็นสถานีเทเว่นทีวีของกองทัพอากาศ ช่องทางที่สามครับ ไอ พี ที วี ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ และช่องทางสุดท้ายครับ Facebook Live ครับ RTAF Channel ครับ เช้าวันนี้ครับผมมีแขกพิเศษคนสำคัญจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการปรับลดขนาดของกรมกองทัพให้มีความทันสมัยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการแสดงความยินดีกับข้าราชการพลเรือนกลาโหมของกองทัพอากาศครับแขกพิเศษอยู่ในกลาผมในวันนี้คือพลอากาศตรีโสรวารป้อมสนาม ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนนักและบริหารกำลังพลกรมกำลังพลทหารอากาศครับ สวัสดีครับพี่กบครับ
ครับสวัสดีครับพี่ปูครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่กบมาแต่เช้าเลยนะครับตำแหน่งพี่นี่ยาวมากนะผู้อำนวยการสำนักนโยบายและบริหารกำลังพลกรมกำลังพลทหารอากาศ
ครับ ยินดีครับ ครับ ครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะคุยในเรื่องของข้าราชการพลเรือนกลาโหม
ครับ
พี่เนี่ยจับงานนี้มาตั้งแต่อยู่กรมยุทธการทหารอากาศ
ถูกต้องเลยครับตั้งแต่ปีห้าศูนย์ตั้งแต่อยู่
หลายปีมากนะพี่ ห้าศูนย์กว่าจะสำเร็จ
อยู่กองการจัดใช่ครับนี่หกแปด
ปีนี้หก แปดโอ้โห
สิบแปดปีแล้วครับเป็นเป็นเขาเรียกเป็นภารกิจที่
อืม
กระทรวงกลาโหมเนี่ยต้องใช้เวลาในการพิจารณาเพื่อความรอบคอบ
อืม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 
นะครับเนี่ยสำคัญเลยครับตรงเนี้ย
ครับก็เพื่อประโยชน์สูงสุดในการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของโครงสร้างของกองทัพแล้วก็ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเอาผมเริ่มอย่างนี้แล้วกันครับว่าที่มาที่ไปความเป็นมาในการที่จะมีการจัดเป็นข้าราชการพลเรือนกลาโหมเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไงครับพี่
ครับผมครับ ครับคือณปัจจุบันนะพี่ปูเราคงทราบดีว่าภัยคุกคามเนี่ย
อืม อืม
ของของเราเองของประเทศหรือระดับโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลาโหมเนี่ยต้องหาวิธีการแล้วก็เราทำหาวิธีการอย่างไร
อืม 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 อืมอืมอืม
ที่จะต้องมีการเตรียมการ
อืม
เรื่องภัยคุกคามเหล่านั้นครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของของคน
อ๋อ ของคนอ่าเพราะคนนี่คือกลไกกับเพื่อนสำคัญอ่า
นะครับครับไป ถูกต้องเลยโดยโดยมุมมองของกองทัพอากาศเองในปัจจุบันและก็อนาคตมองสามมิติเราทราบกันดีอยู่แล้วครับ
อ่า ครับ อืมอืม
เรื่องของมิติทางอากาศมิติไซเบอร์แล้วก็อวกาศเพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะทำให้ภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็คือในเรื่องของคนต้องมีคุณภาพ
อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์
ต้องมีความทันสมัยอ่า
ต้อง คุณถูกต้องแล้วก็สุดท้ายเรื่องกลยุทธ์
อ่า อืม
กลยุทธ์จะต้องเจ๋งดีแล้วก็รบต้องชนะ
อืม อ่า
อ่านะครับงั้นเป็นมาถึงว่าทำไมเนี่ยเราทัพโดยเฉพาะกองทัพอากาศเองประกอบกับนโยบายด้วย
อ่า ครับ อืม
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อื
ครับแล้วก็ส่วนบนเนี่ย
อืม
ว่าทำอย่างไรจะให้โครงสร้างของกำลังพลเนี่ยให้กระทัดรัด
อืมอืม อ่ามีความทันสมัย
แล้วก็ ทันสมัย
ทันต่อภัยคุกคามที่พี่ว่าเนี่ยอ่า
ถูกต้องถูกต้องและมีประสิทธิภาพอย่างแข็งแกร่งเหมือนเดิม
อ่า อ๋อ อืม อืมอืม
นะครับประกอบกับทางด้านยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศยี่สิบ
อืม
ปีเราก็เน้นในเรื่องกองทัพอากาศที่เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นคือประเด็นหลักๆเลยทำให้เกิดแนวคิดในเรื่องของข้าราชการพลเรือนกลาโหมในครั้งนี้ครับ
อืม อืมอ่า อ๋อ อืม อืมอ่า เห็นบอกว่านะครับมีพระราชบัญญัติการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่ออกมา
ถูกต้องครับ
อันนี้จะเป็นตัวที่จะกำกับดูแลควบคุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับโดยมาตราหกเนี่ยได้กล่าวไว้แล้วว่าข้าราชการกลาโหมเนี่ยประกอบไปด้วย
อืม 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 อืม
หนึ่งก็คือข้าราชการทหารเราข้าราชการพลเรือนกลาโหมซึ่งข้าราชการทหารเรามีอยู่แล้วแต่ข้าราชการกลาโหมยังไม่เกิด
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืม
อันนี้คือแนวคิดของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ อืม
ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยของสปเนี่ยเขาได้ดำเนินการ
อืม สำนักงานปลัด
ถูกต้องครับได้
อ่าอ่า
จัดสรรแล้วก็สรรหาของข้าราชการกลาโหมเรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้โห
เราเนี่ยเป็นเราเป็นหน่วยที่สองที่ดำเนินการถูกต้องครับ
ผม อ่าตามมา อ๋อ กำลังจะบอกคุณผู้ชมฟังนี้ว่าในการปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของการบริหารกำลังพลเนี่ย กองทัพอากาศเป็นหน่วยงานที่สองต่อจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่ทำได้สำเร็จในเรื่องของข้าราชการกลาโหมนะครับ
ถูกต้อง ครับได้ครับ
อ้าว ทีนี้วัตถุประสงค์หลักๆ เอาเน้นๆเลยครับทำเพื่ออะไร
ครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าในเรื่องของการปรับลด
อืมอืม
ลดกำลังพลในส่วนของข้าราชการทหารที่มีชั้นยศอยู่
อืม อืมอืม อืมอืม
ในส่วนนี้เพราะเป็นปัญหาในปัจจุบันและก็อนาคต
อืม
นะครับอันที่สองก็คือเพื่อในการที่จะนำผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญที่ทำงานในอยู่หน่วยงานนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ไม่ออกจากระบบเพราะนั้นจะดึงคนเหล่านี้ให้ทำงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืม เออ อ่า ก็คือยังคงศักยภาพและขีดความสามารถนะครับ ให้เหมือนเดิม
ถูกต้องนะครับสุดท้ายในเรื่องการจะแนวคิดที่จะขยายอัตราหรือขยายหน่วยงานเนี่ย
อ่า อ่า อืมอืมอืม อืม
ในอนาคตจะไม่เกิด
อ่า
ถ้าเอาปัญหาเอาปัญหาที่มันเกิดแล้วก็มาแก้ปัญหาโดยใช้วิธีนำข้าราชการกลาโหมมาใช้
เออ อ่า ก็เรียกว่าเน้นข้าราชการที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษ
นะครับ ถูกต้องครับ
อ่า เห็นบอกว่านี่เป็นการเลือกแก้ไขปัญหาเรื่องความคับคั่งของชั้นยศด้วย
ถูกต้องครับ
อืม ได้ลื่นไหลเป็นแท่งไปเออ
เพราะ ลื่นไหลถูกแล้วก็ในส่วนของข้าราชการกลาโหมเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยเงินเดือนเนี่ยเขาแยกไปเลยเขาไม่เกี่ยวไม่ได้ยึดติดที่ไม่ตันขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม เออ ไม่ตันกัน เออ เออ เออ
ไม่ยึดติดที่ที่ยศแล้วก็ตำแหน่ง
เอออ่าอย่างนี้ก็จะทำให้รักษาคนเนี่ยอยู่ในกองทัพได้นานขึ้นด้วย
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับคนเก่งๆจะได้อยู่ที่นั่นครับ
โอ้โห เอออ้าวทีนี้กองทัพอากาศที่ผ่านมาพี่กบได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างครับจนสำเร็จมาถึงวันนี้
ครับ อันดับ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องการปฏิบัติต่างๆเราต้องมีแผน
อืม
แผนในการดำเนินการในส่วนของ
ถึงไปกี่ปี
ตอนนี้สิบสองปี
สิบสองปีแล้วพี่ตั้งแต่ตั้งแต่ปีไหนนะ
เราวางแผนขนาดนั้น
หก
ปีหกเนี่ยหกแปด
หกแปด จนถึงแปดศูนย์
แปดศูนย์เลยครับสิบสองปีในการดำเนินการของเราเนี่ยวางแผนโดยในปีหกแปดเนี่ยเราวางแผนในเรื่องของหน่วยงาน
โอ้โห อืม อืม อืม
ที่จะต้องดำเนินการในเรื่องของสายการเงิน
อืม
การตรวจสอบภายใน
อ่า
ทั้งหมดในปีนี้เรารับทั้งหมดเก้าอัตรา
เก้าอัตรา
ครับผม
น้องใหม่ล่าสุดนี่นะเก้าอัตราจริงๆเนี่ยผมได้ข่าวว่าพี่เนี่ยวางแผนไม่มีสายแพทย์พยาบาล
น้องใหม่ล่าสุดเลย อ่า
สายการเงิน สำนักงานตรวจสอบภายใน แล้วก็ด้านการศึกษา แต่เที่ยวนี้เราสำเร็จอยู่เก้าคนเนี่ยคือสองสาย
ถูกต้องครับ สองสองสายเท่านั้นครับ
โอ้สุดยอดอืม
เป็นเป็นจุดเริ่มต้นครับพี่ปูครับ
อ่า อ่า ระยะต่อไปครับ
ระยะต่อไปก็คือหลังจากที่เราได้ทำในปีนี้
เออ
ปีหกเก้าเป็นต้นไปเราจะมีเปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องการดำเนินการสามปีแรกก็
อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
สุดท้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบให้ถึง สิบสอง ปี
โอ้โห
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเทียบกับอะไรในเรื่องของโครงสร้างการจัดของข้าราชการพลเรือนกลาโหมที่ในโครงสร้างที่กรมยุทธการทหารอากาศเนี่ยจะต้องทำออกมา
อืม อ่า อืม
กำลังพลมีหน้าที่บรรจุสรรหาคนให้เป็นไปตามที่กำหนดครับ
ที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากข้าราชการเราเยอะไหม
โอ้โหนี่แน่นอนเลยครับสิ่งที่เราดำเนินการนะครับหลังจากที่เรา
อืม อืม
วางแผนเรียบร้อยแล้วกำหนดว่าในปีนี้
ครับ
ให้สายการเงินกับสายตรวจสอบภายในเนี่ย
อืม
ก็มีน้องๆแล้วก็กำลังพลกองทัพอากาศให้ความสนใจในการที่จะสมัครมีสองแบบก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนประเภทเลยแล้วน้องๆสัญญาบัตรเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนประเภทมาเป็นข้าราชการกลาโหมกับส่วนหนึ่งก็คือนายทหารชั้นประทวนครับที่มาสอบ
อืม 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 ครับ อืม อืม
แข่งขันกัน
อ
ได้รับคืวามสนใจอย่างมากในปีปีนี้ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ม อืม อืม
สอบแข่งขันกันสองร้อยสองคนนะพี่ปู
อืม สองร้อยสองคนแต่ไปรับเท่าไหร่
รับแค่เจ็ดคนครับ
เจ็ดคน โอ้โหถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในเรื่องของการจูงใจเนาะ
นะครับ ถูกต้องครับ
อืม
น้องๆก็เห็นว่าการเป็นข้าราชการกลาโหมมีข้อดี
อืม อืม อืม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 
เยอะมากๆครับโดยเฉพาะในเรื่องสิทธิต่างๆในเรื่องของเงินเดือน
อืม อืม
ที่เพิ่มขึ้น
อืม
ลำดับขั้นตำแหน่งต่างๆก็เร็วขึ้นกว่าที่เป็นยศทหารครับ
อืม อ่า ผมมีข้อมูลเขาบอกว่าการสรรหาข้าราชการพลเรือนกลาโหมของกองทัพอากาศเนี่ยใช้วิธีเปลี่ยนประเภท
ใช่ถูกต้องครับอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นเนี่ยว่ามีการเปลี่ยนประเภท
อืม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  อืม อืม
สองคนแล้วก็สอบสอบขึ้นมาจากนปทเลื่อนขึ้นมาเป็นเทียบเท่าสัญญาบัตร
อืมอ้าว พี่พูดถึงเรื่องของคนที่สนใจ
ครับ
เรามาดูในเรื่องของสิทธิสวัสดิการเขาได้รับอะไรพิเศษ
เหมือนเลยเหมือนข้าราชการทหารใช่ทุกอย่างเลย
เหมือนเลย อืมอืมอืม
คล้ายๆกันเลยในสิทธิที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของ ของเงินเงินประจำตำแหน่ง
อืมอืมอืม
ถ้าเขาอยู่กับเราเนี่ยอยู่ในกองทัพอากาศตลอดไปถ้าเป็นถึงยศนาวากาศโทเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสิบสี่ปี
อืม อืม เออ
แต่ก็เป็นข้าราชการกลาโหมเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่สิบปี
อืม โอ้ โอ้โห
เพราะนั้นมันเร็วกว่าครับ
อ่า สิทธิ์เรื่องการรักษาพยาบาลอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
ทุกอย่างเหมือนข้าราชการทหารปกติเลย
เอออ้าวนะครับ
นะครับ
ผมอะมักจะถามคำถามแขกรับเชิญทุกครั้งที่มาคุยกับผมนะ
ครับ
ประชาชนได้ประโยชน์อะไร
แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยส่วนนี้ที่เราทำโครงสร้างหรือการจัดหรือการดำเนินการเกี่ยวกับข้าราชการกลาโหมเนี่ย
อืม อืม
เราเน้นในเรื่องของศักยภาพ
อืม
ของกองทัพเอง
อืม
ทำเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยจะต้องไม่ให้ประสิทธิภาพ
ลดลง
ลดลงไม่ไม่มีจะลดลงมีแต่ให้มันโครงสร้างมันกระทัดรัด
อ๋อ อืม อืม
ลดงบประมาณ
อืม
ในบางส่วน
อืมอืม
งั้นประสิทธิภาพของคนนี่เพิ่มขึ้น
เออ
เพราะนั้นรบนะชนะแน่นอนครับ
โอ้ อย่างน้อยเนี่ยครับ คนที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงที่มีความรู้ความสามารถเหมือนเดิม แล้วจะรู้เฉพาะทางด้วย เพื่อประโยชน์ในภาพรวมของประเทศ
ถูกต้องครับครับ
โอ้โหเสียดายเหลือเกิน เวลาจะหมดแล้วครับ
ครับผมครับ
<laughs> เอาพี่ฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหน่อยครับ เห็นบอกว่าจะมีทั้งเรื่องของการประชาสัมพันธ์ เรื่องของการเชิญชวนต้อนต้อนรับนะข้าราชการทั้งเก้าคน
ครับผมครับ
เอาเชิญเลยพี่ครับ
อาใช่ครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆกับพี่ปูครับก็กรมกิจการพลเรือนที่ให้โอกาสกรมกำลังพลทหารอากาศมาชี้แจงอธิบายหรือว่าโครงการสำคัญสำคัญในครั้งนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งขอประชาสัมพันธ์กับกำลังพลของกองทัพอากาศครับในปีหกเก้าแล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยจะมีการรับ
อืม
ของข้าราชการพลกลาโหมครับในส่วนของทัพอากาศเองก็บุคคลภายนอกก็ให้เตรียมการในส่วนนี้นะครับแล้วก็ดูติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารต่างๆในเว็บไซต์ของกรมกำลังพลทหารอากาศหรือหน่วยขึ้นตรงต่างๆที่มีกำลังพลอยู่นะครับประการที่สองก็คือมันเป็นประวัติศาสตร์
อืม อืม อืม
ของกองทัพอากาศที่มีข้าราชการพลเรือนกลาโหมจำนวนเก้าท่านครับผู้บัญชาการทหารอากาศจึงมีแนวคิดแล้วก็จัดงานในการยินดีแล้วก็ต้อนรับ
ครับ อืม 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 วันที่เท่าไหร่ครับ
น้องๆเหล่านี้วันที่อังคารที่ยี่สิบสามกันยายนที่จะถึงนี้ครับ
โอ้ อืมอืม
ที่ห้องรับรองจักรพงศ์ครับก็ขอเรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องและหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงครับเข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วยครับ
อ่า อืม อ่า ก็บอกว่าถือเป็นพิธีแห่งประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศที่ได้เริ่มบรรจุข้าราชการพลเรือนกลาโหมที่ต้องจารึกไว้ โอ้โห
ครับถูกต้องเลยครับ
อ้าว เพราะนั้นครับ งวดนี้นะใครพลาดนะครับ ข้าราชการของผมนะของเราเนี่ยนะครับ ก็ติดตามการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของกรมกำลังพลทหารอากาศ
ครับผม
มีอีกดังอย่างแน่นอน
ยังมีมาเรื่อยๆครับ
โอเคครับอ้าว
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่กบครับ ที่ให้เกียรติรายการในเช้าวันนี้ โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่ในรายละเอียดของกรมกำลังพล
ครับ ครับ ยินดี
มีงานดีๆน่าสนใจเยอะ
เยอะครับผมครับขอบพระคุณครับพี่ปูครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่กบครับ ครับ ทั้งหมดนี้ครับที่ผมนำฝากในเช้าวันนี้ครับ คือข้าราชการพลเรือนกลาโหม ชุดแรกของกองทัพอากาศ เก้า คนครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับในเร็วๆนี้ และจะต้อนรับกันในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับ เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับ ผมและแขกรับเชิญต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ